สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนริชชี่เล่านิยามรักครั้งแรกที่หลายคนฟังแล้วงงโตโน่ยังกุมขมับเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลังถูกจับจิ้นจนเกิดเป็นคู่รักจริงในวันนี้สำหรับริชชี่อรเนตกับน็อตอิทธิพัฒน์หลังจากทั้งคู่ออกมาเปิดใจว่าคบหาดูใจกันอยู่จริงก็ทำเอาแฟนคลับต่างเฮสนั่นและก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งด้วยล่าสุดริชชี่พูดถึงความรักครั้งนี้พร้อมเล่าจุดเริ่มต้นการเป็นแฟนกันผ่านรายการเกลือวันเดอร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดโดยมีนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่โตโน่ภาคินที่เล่นละครคู่กันมาร่วมรายการด้วยโดยเริ่มต้นจากที่ริชชี่เผยความคิดตัวเองมองเรื่องความรักอย่างไรริชชี่ตอบว่าถ้าเรารักใครสักคนก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาทำให้เขามีความสุขนู่นนี่เมื่อโตโน่ได้ฟังก็รีบเตือนน้องว่าต้องดูดีๆนะเพราะเราเป็นคนจริงจังกับเรื่องความรักมากพิธีกรถามว่ามีแฟนแล้วรู้สึกแบบนั้นไหมเจ้าตัวตอบว่าก็รู้สึกแบบนั้นอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาคบใครก็ได้ที่เป็นคนดีที่เขารักพร้อมทั้งเล่าว่าตนกับก๊อตเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนพอถึงวันที่ไม่ได้ร่วมงานกันแล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันแต่สำหรับก๊อตไม่ได้ร่วมงานก็ยังมีติดต่อกันปกติก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพื่อนงานนี้ทำเอาพิธีกรถึงกับทำหน้างงหนักมากพร้อมฮาลั่นรายการริชชี่เล่าต่อว่ามีช่วงหนึ่งเขาบอกอยากเป็นแฟนเขาไม่ได้ขอเป็นแฟนอาจจะค่อยๆสนิทกันมากขึ้นเราแบบเป็นเพื่อนกันอยู่ไรงี้อะค่ะพอวันหนึ่งเขาพิมพ์มายาวมากว่าเขารู้สึกดีถ้าไม่ได้บอกกลัวเราไม่รู้ว่าเขาชอบไม่ต้องกลัวให้ทำทุกอย่างเหมือนเดิมให้เหมือนเป็นเพื่อนเลยแต่เขาขอบอกว่าเฉยๆเผื่อวันหนึ่งไม่ได้บอกเขาให้เราทำเหมือนเดิมเราก็เลยทำเหมือนเดิมตอนนั้นยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนแค่รู้ว่าเขาชอบหนูเลยทำตัวเหมือนเดิมปกติเพราะว่าหนูเป็นคนที่รู้ว่าใครมาชอบเราเราไม่อยากทำตัวเหมือนให้ความหวังเขาก็เลยบอกให้ทำเหมือนเดิมตอนเป็นเพื่อนกันเลยโอเคทำเหมือนเดิมพิธีกรถามต่อว่าเรียกเป็นแฟนตอนไหนเจ้าตัวเผยว่าเริ่มเรียกแฟนตอนก๊อตลงอินสตาแกรมโดยไม่ถามเราตอนนั้นแฟนคลับก็เอาไปลงว่าริชชี่แปลว่าแฟนก๊อตตอนแรกก็ช็อกว่าจะทำยังไงชีวิตจะเป็นยังไงตอนนี้ผ่านไปปีกว่าแล้วก็เริ่มทำใจได้แล้วพิธีกรหัวเราะลั่นโตโน่เผยต่อว่าตอนผมเล่นเกมกับเขาผมเห็นเลยว่าเขาเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์จัดเลยถ้าเขารักเขาน่าจะรักมากยิ่งนานยิ่งรักด้วยริชชี่เผยต่อว่ากับก๊อตตอนนี้ก็รู้สึกโอเคท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ